ครับสวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็ท่านที่สนใจในเรื่องของอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับซึ่ง ผมจะมา พูดคุยนะครับมาถ่ายทอดเรื่องราวที่ ที่เกิดกับตัวผมเองสดๆหมาดๆเมื่อเดือนที่แล้วนะครับเพิ่งเป็นเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้เองนะครับ ซึ่งอาการ ที่เป็นนะครับเดี๋ยวเราจะมาไล่เรียงว่า ผมเป็นยังไงบ้างนะครับเป็นวันนั้นเป็นอะไรวันนี้เป็นอะไรนะครับผมก็เลย แต่ตอนแรกนะครับผมอยากจะขอให้กำลังใจท่านท่านที่มีอาการแบบนี้นะครับปวดหลัง นะครับปวดสะโพกแล้วก็ร้าวลงขานะครับบางท่านถึงขนาดต้องนอนติดเตียงเนี่ย นะครับขอให้บอกได้เลยว่าท่านมีโอกาสหายแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะว่า ผม ผมลองมาแล้วนะครับจากถึงที่ผมนั่งนอนติดเตียงนะฮะไม่ได้ไปไหนเลยนอนอยู่ตรงนี้ สามสี่วันคือก็ถือว่าถือว่าผมยังโชคดีนะครับที่ที่พอมีอาการแล้ว มีคลิปนะครับมีคลิปมี ดูจากช่อง YouTube นะครับซึ่ง ผมนะครับ อยากจะถ่ายทอดเรื่องราวของผมออกไปเป็นวิทยาทานนะครับให้กับท่านที่มีอาการคล้ายๆกันแบบเดียวกันนะครับลองทำดูมันมีการกายภาพบำบัดนะครับเป็นท่าบริหารร่างกายซึ่งทำให้เรา จากที่เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะครับ แล้วก็นอนเจ็บนอนปวดลุกก็ปวดโอยก็ปวดพลิกก็ปวดนะครับทำอะไรไม่ได้ บางทีผมต้องมานอนข้างล่างนะครับ มันไปเข้าห้องน้ำไม่ได้ฮะนั่งไม่ได้นั่งนั่งนี่แทบล้มทั้งยืนเลยนั่งห้องน้ำแป๊บเดียวนี่ปวด ปวดก้นปวดเอว ขึ้นไปลงขาขาไม่มีแรงชาลุกไม่ได้นะครับ นะฮะก็อยากจะมาพูดคุยตรงนี้ก่อนนะครับซึ่งในส่วนของอาการที่เป็นนะครับ อันนี้ ท่านก็เดี๋ยวไปดูคลิปของคนอื่นๆได้เลยนะเพราะผมอาจจะอธิบายได้ไม่ไม่ครบถ้วนและอาจจะไม่ถูกต้องนะครับแต่ผมพูดภาษาบ้านๆชาวบ้านชาวบ้านนะครับว่าผม เอ่อเป็นยังไงนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเกิดมันมาดเป็นหมาดๆก็อยากจะถ่ายทอดอารมณ์ความรู้สึกให้กับเพื่อนๆที่มี อาการแบบเดียวกันนะครับ แล้วท่านจะได้ไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องไปเสียตังค์ นะครับท่านไม่ต้องไปกินยาไม่ต้องไปเสียตังค์ นะครับเอาพูดกันตรงนี้เลยบางคนไปซื้อกินยาแพงสามพันสี่พันบางคนไป ฝังเข็มบางคนไป ผ่าตัดนะครับบางคนไปยิงเลเซอร์ นะครับมาทำตรงนี้ตามนี้ก่อนนะครับแต่บอกเขาก่อนนะว่าผมดูจาก YouTube นะครับไม่ได้เก่งเองไม่ได้คิดเองแต่ผมทำตาม ตามคนนั้นคนนี้คนนั้นคนนั้นว่าดีตรงนี้เอาแก้ปวดนะอ่าผมจะเอาเห็นเขาทำลองทำดูโอเคอ่าโอเคผมมาแล้วผมมาบอกมาบอกต่อเป็นวิทยาทานต่อวันนั้นบอกอาการต้องบำบัดอย่างนี้ต้องแก้อย่างนี้โอเคผมก็มาผมลองมาทำทำแล้วเออมันดีนะ มันใช้ได้มันเป็นจริงอ่าแล้วผมก็มาบอกต่อนะครับซึ่งเพื่อนๆจะเชื่อไม่เชื่อก็อยู่ที่เพื่อนๆนะครับส่วนใครที่ลองทำแบบที่ผมลองทำแล้วแล้วอาการมันโอเคอ่าก็เมนได้เลยนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงสำหรับท่านที่เข้ามา พบมาเจอ นะครับบางคนอาจจะรู้จักผมบางคนไม่รู้จักผมก็ไม่เป็นไรครับแต่ดูอาการผมผมก็เลยถ่ายทอดว่า ผมเป็นได้ยังไง แล้วผมลุกจากที่ผมต้องนอนกิ้งเกือกกิ้งกับพื้นเนี่ยเข้าห้องน้ำก็นอนไถไถไปเนี่ยเหมือนเหมือนคนติดเตียงฮะอยู่สี่สามที่วัน นะครับจนตอนนี้ผมลุกขึ้นได้ผมยังไม่หายนะครับแต่ผมลุกขึ้นได้อาจจะเจ็บนิดๆหน่อยๆปวดสะโพกด้านในบ้าง ขาก็จะมีปวดปวดบ้างนะครับก็ ที่ที่เท้าก็จะมีชาๆบ้างนิดหน่อยยังไม่หายเพราะผมเพิ่งเป็นวันที่หนึ่งกรกฎาคม ความจริงก็เป็นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับ ความจริงเป็นมาก่อนหน้านั้นแล้วนะครับแล้วผมก็ไปหาหมอ กับหมอก็ให้ยามารับประทาน ก็ตามความรู้เข้าใจผมนะครับก็จะมียาแก้คลายเส้นนะครับยาแก้ปวดแล้วก็ยาอีกตัวหนึ่งถ้าผมจำไม่ผิดก็ยาเป็นยาแก้เคลือบกระเพาะหรือแก้กัดกัดกระเพาะอะไรประมาณนี้เพราะว่ายาคลายเส้นมันมันเป็นมันจะไปกัดกระเพาะนะครับถ้าถ้าถ้าผมเดาไม่ไม่ไม่ถูกนะครับอันนี้เอ่อก็ฟังฟังมันผ่านนะครับ นะฮะแต่ว่าวิธีการที่ทำเราหายก็คือการทำกายภาพบำบัดนั่นเองนะฮะซึ่งผมก็อาจจะทำเป็นคลิปเป็นคลิปไปนะครับ มาพูดมาคุยมารีวิวนะฮะไปเป็นช่วงๆนะครับไม่นาน นะครับก็ค่อยๆติดตามเอานะครับตั้งวันนี้เรามาเจอกัน วันนี้ที่ผมอัดคลิปแล้วจะอัดลง YouTube ก็คงจะเป็น วัน พุธที่สิบเก้าเดือนสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับก็อยากจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆที่เป็นอาการแบบเดียวกันเอ้ยเราทำแบบนี้เราหายนะเราทำแบบนี้แล้วอาการมันดีขึ้นนะจากที่เรานอนขยับขยับนี่แล้วมันดีขึ้นเอาละครับทีนี้มาถึงวิธีการทำ กายภาพบำบัดท่าแรก นะครับท่าแรกนี่ค่อนข้างจะ รู้สึกเลยนะครับก็เขาจะให้เรานอนนะครับเนี่ยให้เรานอนเนี่ย จับให้ให้เรานอนราบนะครับ ให้เรานอนราบไปก่อนนะครับ แบบนี้นะฮะ เสร็จแล้ว ก็เอ่อเอา มือนะครับ เห็นหรือเปล่าครับ เอ่อพอดีผมไม่มีเทคโนโลยีอะไรนะครับ ก็ทำให้ดูมือครับ กำนะครับ อยู่ข้างๆลำตัวหน้าลำตัวเนี้ย แล้วก็ยกยกขึ้นมานะครับ ยกขึ้นมา ยกขึ้นมา ตั้งฉากขึ้นมานะครับ แล้วก็ไม่ไม่ให้กั้นลมหายใจนะครับ ก็ผ่อนคลายไปเรื่อยๆ อยู่ตรงนี้ประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับเอ่อแรกๆที่ ที่ที่ยกขึ้นมา ถ้าคนเป็นจริงๆครับ มันจะปวด ปวดตรงไขสันหลังเนี่ยฮะ ปวดตรงไขสันหลัง แล้วก็ปวด เอ่อแก้มก้นนี่ก็ปวด นะครับเอ่อแรกๆปวดมากนะครับ บอกตรงปวดมากเขาให้หนึ่งนาทีแล้วก็ปล่อยไปนะครับ ซึ่งซึ่งซึ่งมันอาการอาการปวดมันจะคลายขึ้นนะครับ นี่ท่าที่หนึ่งนะฮะสำหรับคนทำก็ทำได้เลยนะครับ ส่วนท่าที่สองนะครับที่ผมดูเอาขอบอกนะครับที่ที่ผมดูคลิปของเอ่อท่าน จ่าวิโรจน์ จ่าพันหรือจ่าวิโรจน์เนี่ยครับผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาดูอีกทีว่าท่านชื่ออะไรเดี๋ยวผมจะมาบอกอีกทีนะ เป็นจ่าแต่ไม่รู้จ่าเป็นน่าจะเป็นทหาร ถ้าไม่กันเราน่าจะเป็นทหารบกนะครับท่าที่สองนะครับเขาให้ผม เขาให้ผม เอ่อเอามือเท้าตรงเนี้ยนะครับ แล้วก็ดันพื้นเหมือน เหมือนท่าซิทอัพอะครับ แต่เอาแค่นี้แค่ครึ่งเดียว นะครับ แล้วก็ เอ่อผ่อนคลายนะครับ หายใจ โอ้โหนี้ปวดมากนะครับ ตอนตอนแรกๆเลยปวดปวดมากจนโอ้โหแทบ นี่ไม่ได้นะครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะครับ ประมาณหนึ่งนาทีนะซึ่งพอทำท่านี้นะครับในท่าที่สอง นะครับ แล้วก็ พอพอผมดูจ่า จ่าพันหรืออะไรเนี่ยฮะ เสร็จแล้วผมไปดูคลิปของหมออีกคนหนึ่งนะครับ ผมจำชื่อท่านไม่ได้แล้ว เดี๋ยวโอกาสหน้าผมจะจดชื่อท่านทั้งสองมาที่ที่ผมตามมามาบอกคุณเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับว่าเป็นใครเป็นใครบ้างนะครับแต่นั้นผมดูก่อนสำหรับคนที่กำลังเป็นนะครับ ลองดูลองทำดูก่อนนะครับท่านที่สองเขาบอกว่าให้ให้เรา เหมือน เหมือนวิดพื้นนะครับ นะฮะ ชั่วโมงละสิบครั้ง นะครับ อย่างเงี้ยครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเนี่ยครับทำอย่างเงี้ยชั่วโมงละสิบครั้งนะครับ แล้วก็บอกก่อนนะฮะในเรื่องของการลุกนะครับ <laughs> เราเรา เราหมอนรองกระดูกทับเส้นเราลุกแบบชาวบ้านไม่ได้ผมเคยลุกลุกแล้วนี่ต้องนอนแล้วเกร็งแล้วปวด ปวดไม่ได้นะครับวิธีการลุก วิธีการลุกต้องต้องต้องดันแบบ ต้องดันตัวเองขึ้นก่อนนะครับ อยู่อยู่จะมาลุกแบบชาวบ้านอย่างนี้ไม่ได้นะครับก็ค่อยลุก นะ อย่างนี้ได้นะ พวกลุกขึ้นมาเลยเนี่ยโอ้โห พลิกเจ็บปวดมากนะครับอันนี้ลองทำดูครับ แค่สองท่านี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้แล้วก็เดี๋ยวคลิปหน้า ถ้าเพื่อนสนใจผมก็จะมาพูดคุยกันอีกนะครับมาถ่ายทอดอีกว่าเฮ้ยอาการมันดีขึ้นของจริง ทำได้จริง เนี่ยผมเป็นเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยนี่วันที่สิบเก้าสิงหาเดือนครึ่ง นะครับตอนนี้ผมเริ่มเริ่มไปทำงานได้ปลายๆแต่ว่าผมยังแบกของหนักยกของหนักไม่ได้นะฮะ ก็คือก็อย่างผมก็งานเอกสารพอได้นะครับงาน สั่งการอะไรได้นิดหน่อยนะครับแล้วก็ฝากเพื่อนๆด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกด subscribe ไว้นะครับแล้วคลิปหน้าเรามาพูดต่อว่าผมทำยังไงเพราะว่าตอนนี้ผมยังลุกไม่ได้นะ <laughs> สองท่านี้ยังลุกไม่ได้มีมีท่าต่อๆไปครับแล้วสามารถท่านจะลุกขึ้นมา เดิน นั่งได้แน่นอนเชื่อผมนะครับขอบคุณครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ